ไลออนโกรไลออนกรีนยืดอายุโหระพาได้หรือไม่ไปพิสูจน์กัน วันนี้จะพามาพบกับคุณฟลุกนะครับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราทดสอบทดลองใช้ไลออนโกรไลออนกรีนไปฉีดใส่โหระพาเวลานั้นสภาพต้นเป็นยังไงนะครับ
ต้นนี้ยอดยอดจะไม่เดินแล้วครับ อีกประการหนึ่งก็เตรียมจะรื้อแล้ว
เตรียมจะรื้อแล้วอ่า
ครับ แล้วปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้เติมแล้ว
ไม่ไม่เติมไม่ใส่ละเราก็เลยลองใช้ไลออนโกรไลออนกรีนเพื่อพิสูจน์ดู
ครับ ครับ
ว่าจะเป็นยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงครับ
ผลลัพธ์แบบ ตกใจครับ
อือฮึ
ทีแรกไม่คิดว่ายอดมันยังจะเดินแล้วก็
อือฮึ
น้ำหนักจากที่ปกติตอนนั้นน่ะ น่าจะเหลือทั้งหมดเนี่ยเก็บได้น่าจะประมาณแค่ยี่สิบโล
อือฮึ อ่าฮะ
พอฉีดไปแล้ว เออยังตกใจว่ามันเก็บได้ขึ้นน้ำหนักขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งครับ
เท่าตัวหนึ่งจากยี่สิบเป็นสี่สิบโลเลยอ๋อนอกจากมันจะยืนต้นได้ยืดอายุได้มากขึ้นแล้วจากปกติที่ที่เราพิสูจน์กันตอนนั้นคือปกติมันจะประมาณหกเดือนถึงถึงปีหนึ่งเนาะ
สี่สิบโล ครับ ครับ
มันจะต้องรื้อแปลงละ
จะต้องรื้อแปลง
แต่ ปรากฏว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมาเป็นเดือนสองเดือนแล้วมั้ง
ครับ
นะครับเดือนสองเดือนยังคงแตกยอดขึ้นไป
แตกยอดครับ
เท่านั้นไม่พอยังเพิ่มปริมาณเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นจากยี่สิบกิโลถึงสี่สิบกิโลเป็นยังไงครับพอใจไหมครับกับการทดลองครั้งนี้
ครับ ครับ ถือว่าพอใจมากๆเลยครับ
พอใจเนาะเออจะจะมีโอกาสได้ใช้ต่อไปไหมครับ
ครับ พอใจครับ ดีมาก ครับ น่าจะมีโอกาสได้ใช้ครับ
จะใช้ต่อไปเนาะโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณฟลุ๊กครับที่ร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ